Hi Hi เพื่อนครูพี่อิ๋งนะคะสำหรับข้อสอบข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบเรื่องของ conjunction ค่ะ หรือว่าคำเชื่อมประโยคนั่นเอง จะเป็นการเชื่อมคำระหว่างเหตุการณ์ สอง เหตุการณ์ระหว่างประโยค สอง ประโยคนะคะ ทีนี้เรามาดู choice กันว่าแต่ละคำใช้ยังไง because นะคะจะเป็นคำเชื่อมประโยคที่แสดงความเป็นเหตุเป็นผลนะคะ เพราะเหตุนี้จึงทำให้เกิดผลแบบนี้จะใช้เชื่อมระหว่างประโยคบวกประโยค จะอยู่ขึ้นต้นก็ได้หรือว่าระหว่างประโยคก็ได้นะคะ
แล้วทีนี้นะคะเราจะรู้ได้ยังไงว่าแบบไหนที่เรียกว่าประโยคแบบไหนที่เป็นวลีนะคะ ประโยคเนี่ยนะคะโครงสร้างเนี่ยจะต้องประกอบด้วยประธานนะคะ subject บวก verb นะคะ verb เนี่ยแบ่งไปด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะก็คือ verb to be นะคะก็มี is am อ่านั่นเองนะคะ แบบที่สองก็คือ verb to have นะคะก็คือมี has have had ต่อไปก็คือจะเป็น verb ช่วยนะคะ verb ช่วย พวกอะไรบ้าง can could will would และแบบสุดท้ายนะคะก็คือ verb แท้ verb แท้ก็คือคำที่เป็น verb อยู่แล้วนะคะ สังเกตได้จากจะมีการเติม s หรือว่า ed นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราเห็นโครงสร้างแบบไหนที่ประกอบด้วย subject บวก verb ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าประโยคค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ไม่ได้มี verb เหล่านี้ เราเรียกว่าวลีนะคะ
ส่วน when นะคะจะเป็นการเชื่อมประโยคที่เป็นสถานการณ์ทางด้านเวลานะคะ ที่มีเหตุการณ์ หนึ่ง เหตุการณ์ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ สอง เกิดขึ้นในระหว่างนั้นในช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกัน ซึ่งก็จะใช้ประโยคบวกประโยคเหมือนกันค่ะ สามารถใช้ขึ้นต้นก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ระหว่างประโยคก็ได้ แต่ถ้าใช้ขึ้นต้นประโยคเนี่ยก็จะต้องมีคอมมาคั่นนะคะสำหรับ after นะคะก็คือจะใช้เชื่อมสถานการณ์ เพื่อบ่งบอกว่าเหตุการณ์ไหนเกิดก่อนหรือหลังนะคะสำหรับ already นะคะ จะใช้สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดเรียบร้อยแล้ว มักจะจะอยู่นำหน้า verb สามนะคะ แล้วก็จะอยู่ท้ายประโยคอ่ะทีนี้เราลองมาดูในส่วนของคำถามกัน The success of his restaurant อันนี้ก็คือความประสบความสำเร็จของร้านอาหารเชฟซุกนะคะ ก็ได้เขียนหนังสืออคู่มือการทำอาหารที่ดีที่สุด ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของข้างหลังหลังหลังช่องว่างตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะเห็นว่ามันไม่ใช่ประโยคนะคะ มันคือวลี เพราะฉะนั้นมาดูในส่วนของ choice ถ้าเป็น because จะต้องตามด้วยประโยค เพราะฉะนั้น because ไม่ใช่นะคะ when ก็ต้องเป็นประโยคไม่ใช่ already ก็คือจะต้องตามด้วย verb หรือว่าอยู่ท้ายประโยคซึ่งก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ after นั่นเองค่ะ มาทีนี้เราลองมาช่วยกันแปล after นะคะก็คือหลังจากที่ร้านอาหารของเขาได้ประสบความสำเร็จแล้วเชฟซุปก็ได้เขียนคู่มือการทำอาหารที่ขายดีที่สุดนั่นเองค่ะ Good luck.